กราบนมัสการครับหลวงพี่
กราบนมัสการ
ครับ
ค่ะกราบนมัสการ
เจ้าค่ะ
เจริญพรเด้อโยมพ่อโยมแม่
เจ้าค่ะ
อ่ามื้อนี้ก็มาตามเลขนั่งสมาธิคือเก่าเนาะ
เนาะ เลขรัฐบาลมื้ออื่นเนาะ
ครับ เลขรัฐบาลนะครับ
ส่วนงวดงวดเมื่อกี้ได้มีผู้ใดได้บ่ผู้โยมก็ได้
จักพี่น้อง เอฟ ซี มันได้โชคหมานกันบ่น้อเนาะ
แม่นแต่ว่าเข้าตามสามงวดติดแล้ว งวดงวดเมื่อกี้เป็นงวดที่สามแล้ว
สามงวดติดแล้วมันบ่หลวงพี่
แม่น แต่ว่าลูกมันบอกตลอดแม่นบอกบอกตลอดนะว่าถ้ามีเก้าต้องมีหกมีหกต้องมีเก้ามันเลขตัว
แต่ว่างวดวันที่สองนี่สิเป็น
ครับ
เดียวกัน
เป็นงวดที่สี่แล้ววันที่สอง
เฮาก็กลับเอาส่วนเลขของวันที่สองมื้ออื่น
อือฮึ
เออมื้อ
อือฮึ
มื้อมื้อฮื้อบ่
ค่ะ
มื้ออื่นวันที่หนึ่งจ้ะ
เออเนาะ
ปีหน้า
ส่วนเลขวัน
เป็นของขวัญปีใหม่
วันที่สองเนาะ ที่สองเลขนั่งเลขนั่ง เจ็ด ห้า สอง สอง เจ็ด น้อยๆแข็งๆได้เลย
วงกลม
ที่ลูกมัก มักแห้งเลยนั่น สามตัวนี่ก็มัก มักมักตัวนี้มักแห้งอีหลี
สองศูนย์เจ็ดกับศูนย์เจ็ด
แม่น เลขมีศูนย์บ่ศูนย์กับเจ็ดล่ะเลขงวดนี้ดีบ่ดีมานำกันครับ
อืม
อย่าปูอย่าพอแต่มากหลายเนี่ยมันเล็กมาหน่อย แต่ออกที่แหลกแต่นำออกที่แหลก
แล้วว่ามันเคยออกว่าซั่น
อืม
สองศูนย์เจ็ด
ตัวมักตัวชอบ
มักเน้นเน้นแคนแคนตัวเดียวไปเลย
ตัวเดียวตัวใดลุงพี่
ศูนย์เจ็ด ศูนย์เจ็ด ลูกมักมักแห้ง เป็นหยังเป็นหยังคือคือสิมักแห้งติเพราะว่าลูกขอเราลูกเสี่ยง เสี่ยงแล้วฝันเห็นแต่เลขศูนย์เจ็ดลอยมา ลอยลงลงมาเลย
อืม
ก็สิมักแห้ง ส่วนขอขอได้ขอได้นั่นคือ สองศูนย์เจ็ดกับเจ็ดห้า ส่วนขอได้นะ
สองศูนย์เจ็ดกับเจ็ดห้า
แม่น
ที่ขอน้ำปูได้
แม่นตัดออกมาก็จะมี
โอ้ได้สามตัวกับสองตัว
แม่นตัดออกมาก็จะมีศูนย์สองเจ็ดห้า เอ้า เจ็ดห้าก็มีสองเทีย
นั่น
ตัวเน้นบ่หลวงพี่
บ่แม่นสิแม่นแล้วบ่
โอ้
<laughs>
เจ็ดสอง
โอ้ยเจ็ดห้าก็เขียนสองเทีย
เขียนมองไม้ก็ได้
เจ็ดสอง
โอ้อ่า <laughs> นี่แหละตัวเน้น
สอง <laughs>
โอ้พี่น้องบางคนก็บ่ได้กลับ
เอ้าคือบ่ได้กลับหัว
เด็กหลวงพี่บ่ได้กลับหัวให้เพิ่นบ่ครับ
ยังกลับให้แล้วเด้
แต่มื้อนั้นกลับให้อยู่เด้ครับ
แม่น กลับให้มื้อนั้นกลับให้อยู่หกสามน่ะ
อืมบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเอาใหม่เด้อพี่น้องมื้อนี้ค่อยว่าใหม่
แม่น จำไม่จำไม่รอดเลขแต่ละลูกให้ไปนั่นมีเก้าต้องมีเป็นหกมีหกต้องเป็นเก้า มีแค่นั้นเลข
ครับ
ศูนย์ก็เป็นศูนย์หนึ่งก็เป็นหนึ่งนั่นล่ะสองเป็นสอง
อืม เอาฟังหลวงพี่เพิ่น
แต่ว่าถ้ามีถ้างวดใดมีเก้านั่นมีเก้าเราต้องปีนเป็นหกนำ
อธิบายให้ฟังก่อนเด้อพี่น้องครับสิ ถ้ามีเก้าต้องมีหกแม่นบ่หลวงพี่
แม่นเพราะว่ามันเป็นเลขตัวเดียวกัน
แต่ว่าเจ็ดนี่มีตัวแปรบ่หลวงพี่
บ่ ตั้งแต่ลูกเคยขอมาเคยนั่นมาเจ็ดก็เป็นเจ็ดพอ
เจ็ดก็เป็นเจ็ด
แต่ว่ามันจะมีแค่หกกับเก้าแค่นั้นที่ว่าเราต้องอันนั้น
โอ้ บักนั่นบ่มาบ่ บักนั่นไปไหนบัด
บ่
มีแต่หกกับเก้าที่ที่ได้แปล
แม่นแม่นแต่ว่างวดนี้บ่มีหกบ่มีเก้าโยม เลข
มีแต่ตรงๆเลย
แม่นเลขขอมาบ่ได้บ่ได้กลับหัวยาก
หลวงพี่ขอมือใดครับเนี่ย
ขอมือวันพระวันพระน้อยเพราะว่ามือวันพระพระใหญ่นั่นมันเป็นมือดับ
ขอมือวันพระหน่อย วันพระใหญ่เป็นมือดับเอาบ่ได้แม่นบ่ครับ
ลูกก็เลยบ่ขอ มันฟังแต่ซื่อก็บ่เป็นสิริมงคลนะพ่อลูกก็เลยบ่ขอ
มันดับอยู่แล้วติ
แม่น
วันนี้
นี่ล่ะส่วนเลขอันนั้นส่วน ส่วนเลขลาวเลขลาวนั่น อยากได้มือต่อมือเด้อบ่แม่น
ครับครับครับเอาเอานี่แหละหลวงพี่เอานี่ไปรวยก่อนเฮา
มันมันมันบ่แม่นเลขคำนวณ
เอาตามนี่เด้อพี่น้อง เอฟ ซี ตัวเลขก็ได้
แม่บ่ได้เอาโทรศัพท์มา
ตัวเลขแนวทางนะครับของหลวงพี่โต้ง
แม่น
เดี๋ยวสิอ่านให้ฟังนำเด้อพี่น้อง เอฟ ซี มันได้สามตัวเลยเนาะหลวงพี่เนาะ
ครับ มีแต่จั่งซี้โยมพ่อ
เห็นขึ้นมาจังสี่เลยเห็นบ่ครับ
อ๋อ อั่น ลูกนั่งนี่ ก็ที่ว่านั่งนั่งนี่มันเห็นในจิตตั่วโยมพ่อ
โอ้เห็นในจิต
ตัวเลขนี่มันเห็นในจิตเราตั่วเวลานั่งถ้าอันนั้นนั่งผู้นั่งอันนั้นอีหลี
อืม
จะเห็นเห็นลอยเข้ามาโลด
เห็นลอยมาเลยติครับ
แม่นแต่เป็นหยังลูกคือมักศูนย์เจ็ดเพราะว่าลูกขอขอแล้วลูกมาเสี่ยง
ครับ
มาเสี่ยงฝันว่าเลขศูนย์เจ็ดนี่ลอยลอยมากุฏิเลย ลอยมาจากป่าพู้นลอยลอยมาหา
เป็นสีใดครับหลวงพี่
กันว่ามันมันบ่เห็นแดงจักเทื่อก็สิว่ากันว่าเขียวมันก็บ่แม่นเขียวๆมันเป็นอั่นเป็นแหล่ๆ
ครับ
เป็นแหล่
สีเออสีแหล่ๆมันมันบ่แม่นสีสีเขียวหรือบ่แม่นสีนั่น กันว่านั่นมันสีคล้ายๆว่าสองสีผสมกันมันมันออกแหล่อะนะ
ๆครับ
ออกแลไปเลย
จักสิว่าสีหยัง แม่น
ตัวได้ครับหลวงพี่
ศูนย์เจ็ด ศูนย์เจ็ดที่ว่าเอาขอได้สองศูนย์เจ็ดแล้วก็เจ็ดห้าแล้วมาเสี่ยงนั่น
ครับ
เสี่ยงก็ฝันว่าเลขศูนย์เจ็ดน่ะลอยมา
ครับ
เจ็ดหาก็มาเสี่ยง
แม่นเสี่ยงเสี่ยงชุดนี้ล่ะแต่ว่า
คือว่าเลขมันที่ได้มามันมีสองศูนย์เจ็ดมันบ่ครับ
กับเจ็ดห้า
กับ
ครับ
กับเจ็ดหา
แม่น
ก็เลยเอามาเสี่ยง
แม่นก็ได้มาตัดเสี่ยงจั่งซี้ล่ะ
จ้ะ
ครับเราเห็น
ศูนย์เจ็ดนี่ลอยมา
เห็นศูนย์เจ็ดนี่เป็นเลขที่ลอยมากลางอากาศเนาะครับ
แม่น
ลอยมาในจิต
ลอยมาในจิต
ลอยลอยมาเอาไว้ว่าลอยมาในความฝันนั่นล่ะ
ลอยมาในฝันในจิต
ในความฝัน
แม่นแต่ว่าเลขศูนย์เจ็ดนั่นคือเลขบ่อันนี้บ่ได้นอนบ่ได้หยังคือลูกนั่งเอา
อืม
จ้ะ
ศูนย์เจ็ดกับเจ็ดห้าน่ะ
เป็นเลขนั่งเอา
แม่น
เอาพี่น้องเฮาก็แคปหน้าจอเด้อครับ
พอดีได้กินได้ทานใส่ปีใหม่ตั่ว
ครับอันนี้เป็นของขวัญปีใหม่เนาะหลวงพี่เนาะ
แม่น
ชุดชุดนี้มอบให้เป็นของขวัญปีใหม่ของญาติของโยมว่าซั่นหลวงพี่ว่าเอาไปพิจารณาเบิ่งครับ
แม่นมีแต่คำอวยพรหรือสิ่งดีดีล่ะที่ลูกอยากจะ อั่น ให้เป็นของขวัญปีใหม่ก็ได้
ครับ
ตัวเลขนี่ก็เป็นแค่แนวทางเด้อให้โยมพ่อโยมแม่พิจารณาเบิ่งพิจารณาเบิ่งเพราะว่าเลขมันก็มีแค่สี่คู่หนึ่ง
ครับ
ถ้าเราสิซื้อทุกตัวแต่ว่าอยากเน้นอยากหนักนั่นคือเน้นไปโลดศูนย์เจ็ด
ศูนย์เจ็ดเล่นบ่หลวงพี่
แม่น
งบหน่อยทุนหน่อยอันบ่ครับ
แม่นถ้าสิซื้อตัวเดียวเลยน่ะซื้อศูนย์เจ็ดไปเลย
ถ้าซื้อตัวเดียวเลยศูนย์เจ็ดเลยเด้อพี่น้อง เอฟ ซี
แม่น
ตัวเดียวเลย
ตัวใดก็หลวงพี่
ศูนย์เจ็ดนี่
โอ้เน้นตัวเดียวเลย
แม่นถ้าถ้าผู้อยากซื้อตัวเดียวโคโลจั่งซี้นะ
อืม
ถ้าผู้อยากซื้อทุกตัวก็มีแค่สี่คู่
จ้ะ
ครับเลขมีเลขอยู่สี่หางเนาะ
มันก็บ่หลาย แม่นก็บ่หลายกับเลขสามตัวแค่นั้นล่ะเพราะว่าลูกตัดเลขสามตัวมาให้นำ
ถ่ายคลิปหลวงพี่มีหยังสิฝากถึงญาติถึงโยมก็นิมนต์เด้อครับ
แม่นเอาพอดีล่ะลูกก็ถือโอกาสบอกบุญต่อโลดเพราะว่าปีใหม่แล้วนี่ลูกก็จะเริ่มลงมือหอระฆังให้มันสำเร็จไวๆนี่ล่ะ
ครับ
เพราะว่าช่างเพิ่นก็ปิดปิดปีใหม่ปิดปีใหม่กันแล้วปีใหม่ก็จะมาเริ่มเฮ็ดต่อ
ก็เริ่มใหม่
แม่นค่าฉลองปีใหม่โยเอ้ยช่างก็ได้
อืมครับ
ปีใหม่ก่อนอาจารย์ว่าซั้น ก็ผู้อยากร่วมบุญร่วมหยังก็ ติดต่อมาทางเบอร์ลูกก็ได้ เบอร์เดี๋ยวเบอร์ลูกเริ่มเขียนให้ตัว
โอ้เขียนเบอร์โทรลงในหลวงพี่
ไลน์หรือโทรมาเบอร์ลูกก็ได้
นะ แนวทางเพื่อนบ้านอยากได้ก็โทรมาหาหลวงพี่โดยตรงได้นะครับเพราะว่าทีมงานหา ลังเทือกะบ่ได้เข้ามานะครับ
แม่นเจ้าบ่ได้เข้ามา
ครับ โทรหาหลวงพี่โดยตรงหรือ add ไลน์มาก็ได้นะครับ เบอร์โทรนี่ add ไลน์ได้ครับ
อ่าสิมักวิ่งวิ่งศูนย์เด้อเลขงวดนี้
งวดนี้วิ่งศูนย์บ่หลวงพี่
แม่น
เอาวิ่งรวดไป์ที่ศูนย์
ศูนย เน้นเน้นเน้นศูนย์รองเจ็ดเอาง่ายๆถ้ามักวิ่ง
ครับเด่นศูนย์รองเจ็ดนะครับ